เราก็ไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นๆเป็นยังไงแต่ว่าถ้าจากสัมผัสจากพีโอเองเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจประทับใจเพราะว่าให้ความรู้ได้เยอะกว่าเดิมมากเพราะอ่านก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มีความรู้มากนักแต่พอได้คุยหรือสงสัยอะไรเงี้ยค่ะก็ตอบคำถามได้เป็นอย่างดี
ได้จากที่พีโฮมได้เข้ามาตรวจสอบบ้านให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ารู้สึกมั่นใจในคุณภาพบ้านที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมากขึ้นไหมครับ
จริงๆปัญหาหลักๆก็ถูกตรวจไปแล้วเนาะว่าปัญหาหลักๆมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นก่อนที่เราจะโอนบ้านหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ save เราด้วย save โครงการด้วยหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่าอุ่นใจมากขึ้นไหมก็มั่นใจมากขึ้นอุ่นใจมากขึ้นที่จะแบบเอาบ้านนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เขาจะไม่กล้าส่งที่บ้านที่ไม่มีคุณภาพให้เราแน่นอน
ใช่ใช่
เนาะ
ประมาณนั้น
ครับ พีโฮมนะครับได้เข้าให้บริการลูกค้าเนี่ยลูกค้ามีความประทับใจกับทีมงานยังไงบ้างครับ
จริงประทับใจนะคะเพราะว่า เออต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่เราอาจจะไม่มีความรู้แบบมากๆทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีแบบพีโฮเข้ามาช่วยดูก็อาจจะแบบ สบายใจมากขึ้นประทับใจตรงที่ถามอะไรก็ตอบได้ให้ความรู้ได้ช่วยในเรื่องอื่นๆได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
วันนี้ครับนอกจาก พีโฮมได้เข้ามาตรวจสอบเนาะได้เข้ามารู้ถึงปัญหาหลายๆอย่างเช่น อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องเพิ่ม
อืม
เนาะ แล้ว การช่วยออกแบบเกี่ยวกับเรื่องผ้าม่าน
อืม
เรื่องโทนสีเนาะน่าจะมีแนะนำกันแล้วเรื่องการติดหินจิตเหล็กดัดอะไรพวกนี้มันดีไงเหล็กดัดมันไม่ดียังไงแล้วมันจะเทอะทะเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นอกเหนือจากเรื่องเหล่านี้ครับ ลูกค้าได้อะไรที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้หรือรู้แต่ว่ารู้แล้วยังไม่เข้าใจลึกซึ้งนะครับ มากขึ้นไหมเอ่ย
น่าจะเป็นเรื่องการ โปะหนี้บ้านเนาะเรื่องการโปะหนี้บ้านเรื่องการทำการต่อเติมว่าเหมาะไหมควรไหมควรจะเป็นแบบที่เราคิดไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็ช่วยได้เยอะเพราะว่าก็เหมือนมาเวทตัดสินใจเราด้วยเราก็ได้คนมีความรู้จริงๆมาช่วยด้วยว่ามันควรเป็นแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก่อนหน้านี้ครับที่ลูกค้าจะตัดสินใจเลือกใช้พีโฮมเนี่ยมีอะไรที่เป็นจุดสุดท้ายแล้วว่าเราจะเลือกใช้ทีมพีโฮมนี่แหละ
อ่ะก็ถ้าให้ตัดสินใจอะค่ะก็ต้องบอกเลยว่าด้วยเรื่องแบบราคาเนาะวิธีการตรวจแล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มเรื่องการฉีดบช่วยออกแบบเรื่องอื่นๆความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้เพิ่มมากขึ้นเราก็อุ่นใจเพราะว่า เออเราก็ไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นๆเป็นยังไงแต่ว่าถ้าจากสัมผัสจากพีโอเองเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจประทับใจเพราะว่าให้ความรู้ได้เยอะกว่าเดิมมากเพราะอ่านก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มีความรู้มากนักแต่พอได้คุยหรือสงสัยอะไรเงี้ยค่ะก็ตอบคำถามได้เป็นอย่างดี
ได้ติดเขี้ยวเล็บกลับไปแล้ว
ใช่ ก็พอมีความรู้เพิ่มขึ้นว่าแบบต้องทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
<laughs> ไม่หมูแล้วครับ ถ้าเขาจะคิดว่าเราเป็นหมูก็เป็นหมูติดกระดูกแล้วตอนนี้
ใช่เราแข็งแรงในระดับหนึ่ง
<laughs> โอเค
เออ
วันนี้ขอบพระคุณมากให้สัมภาษณ์นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ